ก็ สวัสดีครับวันนี้จะมาไขข้อสงสัย หลายคนที่สงสัยนะว่าโช้คโหลดใน อันนี้โช้ค เอ็น แม็กซ์ ให้เราให้เราได้เนี่ยโหลดแล้ว ตอนนี้โหลดในแล้วนะโหลดข้างในเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่ามันคือยังไงโหลดในนี่ mark ไว้แล้ว mark ไว้แล้วนะว่ามันได้แค่นี้แกนโช้คยาวแค่นี้ เดี๋ยวเรามาถอดกัน การถอดก็ต้องใช้ตัว เบอร์สิบสี่ครับ ไปจับวาล์วข้างใน ตัวนี้ก็แปดมิล บางรุ่นก็สิบมิลนะตูดที่ตูด ตูดอย่างเดียวเลย ไปจับอันนี้ผมคลายแล้วจริงๆมันต้องใช้ยิงออกบล็อกไฟฟ้าอะไรเงี้ย ยิงออก นี่มันจะมีน็อตออกมาแล้วมีแหวนทองแดงกันน้ำมันรั่ว นะเราก็จะดึงแกนออกเลย ยังไงเนี่ยวาล์ว นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะว่า ตัวโหลดในมันคือโหลดยังไง นี่ นี่สปริงเดิม อันนี้ตัวบูทโหลด บางเจ้าก็เป็นสปริงยาวเลยก็ได้สองนิ้วตัวนี้นิ้วตัวนี้นิ้วก็กลายเป็นโหลดโหลดนิ้วหนึ่งเพราะว่าเดิมนิ้วหนึ่ง อันนี้ผมกึ่ง กึ่งมาเป็นมีเนียม ก็มันจะใส่ซับเข้าไปในนี่เลยนี่ นี่ เดี๋ยวเราเอาออกเอาตัวโหลดออกก่อนนะ ตัวโหลดออกก่อนแล้วมาประกอบโช้คดูว่ามันจะสูงแค่ไหน ต้องใช้ตัวนี้จับครับเพื่อไม่ให้มันหมุนตาม แล้วเราก็ใส่น็อต ใส่น็อตที่ เห็นไหม ตัวนี้จับไม่ให้มันหมุนตาม ก็คว่ำลงเลยก็ได้จับคว่ำลงเลย นะทำให้เห็นภาพเลย หลายคนสงสัย อ่ะแน่นแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตอนยังไม่โหลดนี่นะ เห็นไหม ตอนที่โหลดมันจะอยู่ประมาณนี้ ตอนที่เอาตัวโหลดออก มันก็จะยาวประมาณนี้ เดี๋ยวเทียบกับ ตัวที่โหลดให้ดู นะ ต่างกันไหมครับ นี่ต่างกัน เข้าใจนะครับว่าตัวโหลด คือตัวนี้ ผมต้องถอดนี่นะเห็นไหม มันจะยาวออกมาเท่ากับประมาณตัวนี้ เห็นไหม ตัวที่เราโหลดเข้าไป นะเดี๋ยวถอดดูอีกที ต้องจับนี่ แล้วก็ถอดตัวบนเลย แล้วเราจะใส่ให้ดูอีกที ว่ามันจะสูงต่ำแค่ไหนมันต้องมีแหวน แหวนสปริงด้วย แหวนสปริง เวลาใส่ก็ระวังหาย นี่ดึงแกนออกเลย ถอดถอดวาล์วออก นี่วาล์ว วาล์วโชค ล้างทำความนี่นะเราจะ ใส่ ตัวรอง ตัวรองลงไป แล้วก็ ถอดแกน ตัวรองใส่วาล์วลงไป เอาเบอร์สิบสี่จับสิบสี่มิล เป็นหกเหลี่ยม แล้วก็ใส่น็อต ใส่น็อตให้แน่นเลย นี่ จริงๆอ่ะต้องยิงนะครับถ้าจะประกอบจริงอันนี้ประกอบให้ดูเฉยๆนะ มันจะเตี้ยลงนะ ถ้าเอาไปติดตั้งรถที่รถแล้วมันจะเข้า น็อตเดิมมันก็จะเข้าบ่าเดิม ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็จะ ไม่ต้องโหลดตัวในเซ็ตแค่น้ำมันใหม่แล้วก็ ขยับแกนขึ้นไปแล้วก็กลึงน็อตให้มันหลบหลบตัวนี้หลบโชคตัวนี้กลึงน็อตตัวบน มันก็ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่สะดวกครับ โอเคนะครับก็ฝากไว้นะครับนี่ครับ